ป๊าด พี่น้อง ปลาเบิ่ง ซูมจักหน่อย บู๊ย เบิ่ง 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 หลายคักหลายแน่เลยพี่น้อง อู้ย เบิ่ง ปลาขะแยงบ่เนาะ เบิ่ง เบิ่ง มันบ่ย้านคนเลยแหม เออ เบิ่ง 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 อู้ย ใส่หลายเลย ลืมเอามองมานำเนาะ เอามองมาเนี่ย เอาขึ้นมาได้ดอกผู้เดียวเนาะ เฮ้ย มอง 4 เซนพอดีเลยผมว่า อู้ หลายคักหลายแน่พี่น้อง เอ้ย เบิ่ง โพดโพ บักโม่บักแตงเลยบัดนี้ อู้ย หลายแฮง เบิ่งพี่น้อง หัวเป็นจีๆ เป็นดำๆ กำๆ นี่พี่น้อง อู้ หลายเนาะ อู้ย เบิ่ง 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 เอาแหตึกนี่บาดเดียวเอาขึ้นบ่ได้ดอกนี่เนาะ คือสิคักอีหลีว่ะ อู้ เดี๋ยวไปหาแหมาบัดเนาะ แต่เป็นตะเลิกอยู่น้ำเนาะ อู้ย โพดโพ หลายแฮงพี่น้อง อู้ย เฮ็ดจั่งใดสิได้เนาะบัดนี้เนาะ เดี๋ยวมื้อแลงสิมาไต่บ่วะ มื้อแลงมาไต่ หลายแฮงพี่น้อง อู้ย เบิ่ง เบิ่ง หัวเป็นจีๆ อยู่แหม อู้ย หลายอีหลีพี่น้อง หลายอีหลี เบิ่ง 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 อู้ เบิ่ง หัวเป็นกำๆ พี่น้อง อู้ย เฮ็ดจั่งใดเนาะสิได้เนาะ หลายแฮงพี่น้อง อู้ย เบิ่ง อู้ หัวเป็นจีๆ กำๆ เลยพี่น้องเอ้ย โพดอีหลีว่ะ อู้ย เบิ่ง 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 พี่น้องเอ้ย หลายแฮง ได้สองตัวปิ้งอิ่มบ่ได้ เห็นบ่ บ่เบิดดอกสองตัวนี่ ตัวส่ำด้ามมีดนี่พี่น้อง แนมเบิ่ง แนมเบิ่ง มันไกลๆ ก็ยังส่ำนี่เนาะ พู้น อุ้ย คนติงคิงบ่ได้เลย คนติงคิงรวบ หลายคักพี่น้องเอ้ย